สบายดี ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง มาพ้อกับช่องสาวลาวใต้ Channel คือเก่าเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ มื้อนี้เฮาก็สิมีแนวทางหวยฮานอยเนาะ วันที่ 18 เดือน 9 ปี 64 เนาะ สูตรวัดใจ มี 62 36 23 98 30 50 90 75 64 85 78 92 แล้วก็ 056 784 365 เลขพิเศษ 96 กับ 80 เนาะ สายวิ่ง สายรูด สาย VIP เนาะ ไปกลับทุกเที่ยว เข้าแน่บ่เข้าแน่ก็บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าเฮามาชมเป็นแค่ความบันเทิง และแนวทางเนาะ อันเล็กๆน้อยๆของสาวลาวใต้ Channel เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ช่องสาวลาวใต้ Channel บ่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะ มาเบิ่งเป็นแค่ความบันเทิงและแนวทาง เป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวใต้ Channel ในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แค่นี้ก็ขอบพระคุณมากมายเนาะ ส่วนตอนเย็นสาวลาวใต้ Channel ก็สิมีเรื่องเล่าสยองขวัญมาเล่าสู่พี่น้องฟังทุกๆมื้อนั่นเองเนาะ เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เป็นกำลังใจสาวลาวใต้ได้เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย